วันนี้สิ่งที่เรานัดกันมาประชุมนะครับพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เกี่ยวข้อง เป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะผมเน้นย้ำนะครับเป็นนโยบายรัฐบาลที่ ได้กำหนด เป็นวาระสำคัญเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สิน โดยภาพรวมของประชาชนทั่วประเทศนะครับที่เป็นนโยบายรัฐบาลส่วน กระทรวงศึกษาธิการก็แน่นอนว่าเราจะต้องพูดเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินครูนะครับซึ่งต้องต้องเรียนว่า เรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินครูเนี่ยเราได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและก็ขับเคลื่อนกันอย่างจริงจังมาตั้งแต่ ผมเข้าใจว่าทุกรัฐบาลนะพูดถึงเรื่องนี้รัฐบาลที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ผ่านมาท่านก็ทำเรื่องนี้กันอย่าง จริงจังอย่าง เข้มข้นนะครับ ทีนี้พอมาช่วงรัฐบาลนี้ก็กำหนดนโยบายเรื่องการแก้หนี้สินนะครับของประชาชนอย่างเป็นระบบ นะครับมีคณะกรรมการแก้หนี้นะครับระดับชาตินะครับซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีและก็คณะทำงานขึ้นมาดำเนินการ ส่วนกระทรวงศึกษาธิการ ชัดเจนนะครับว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบและก็ท่านรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลก็ มีมีนโยบายที่สำคัญคือเรียนดีมีความสุขนะครับที่พวกเราทราบอยู่แล้ว การที่จะทำให้ครูบุคลากรทางการศึกษามีความสุขก็ต้องไม่เป็นปัญหาเรื่องหนี้สินด้วยนะครับเรื่องของการแก้หนี้ครูก็เป็นอีกจุดเน้นหนึ่งนะครับที่อยู่ในนโยบาย ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับสพฐเองก็เป็น แหล่งข้อมูลนะครับหนี้สินที่ใหญ่ที่สุดของกระทรวงศึกษาธิการนะเราต้องยอมรับว่าข้อมูลแหล่งข้อมูลที่มากที่สุด อยู่ที่เรา นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ พอพูดเรื่องการแก้หนี้สินครูเนี่ยทุกคนก็ต้องสปอตไลท์ทุกดวงมันก็ต้องส่องมาที่สพฐนะครับเพราะเราเป็นหน่วยใหญ่เรามีคนมากเพราะฉะนั้นผมก็อยากเห็น action plan นะการแก้ปัญหาหนี้สินครูที่จับต้องได้ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกทุกเลขาทุกรัฐมนตรีก็พยายามที่จะ พูดเรื่องการแก้หนี้มี action plan ในหลายรูปแบบออกไปขับเคลื่อนในภูมิภาค นะครับจัดประชุมเท่าที่เราเห็นก็มีการไปประชุมตามภูมิภาคต่างเชิญครูเชิญสถาบันการเงินมาร่วมกันแก้หนี้มาพูดมาคุยกันหารูปแบบกัน เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ผมอยากให้พวกเราทำงานมีข้อมูล มีระบบ